แนะนำกับแฟนเพจหน่อยค่ะชื่ออะไรมาจากไหน
สวัสดีค่ะ ชื่อหน่อยค่ะ เป็นผู้จัดการอยู่ที่ Banrak อุดรธานีค่ะ
โอ้ผู้จัดการด้วยนะครับเป็นผู้จัดการบ้านรักสาขาอุดรใช่ไหม
อุดรค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ น้องหน่อยพาพี่มาอยู่ที่ไหนครับเนี่ยที่เนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้ที่ไหนใช่เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขอบอกก่อนนะครับบ้านนี้ สร้างเพิ่งเสร็จนะครับแต่ว่าภายในอ่ะยังไม่เรียบร้อยเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้ได้ทำแบบ built-in ต่อนะครับกับบ้านรัก built-in นะครับเดี๋ยวแต่ว่าในบริเวณโดยรอบแล้วก็ภายในก็จริงๆก็สมบูรณ์ไปแล้วประมาณ 90%
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้ก็ผ่านมาที่ขอนแก่นก็ขออนุญาตมาไลฟ์สดหลังนี้ก่อนนะครับอ่ะขอรายละเอียดหน่อยได้ไหม
บ้านหลังนี้นะคะ เป็นแบบ 2BR19019-2 นะคะ ราคาจะอยู่ที่3.95 ล้านบาทค่ะ
3.95 ล้านบาทกี่ห้องนอนครับกี่ห้องนอน
4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1จอดรถค่ะ
ใหญ่นะพื้นที่ใช้สอยนะจ๊ะพื้นที่ใช้สอย
ใหญ่ค่ะ 280 ตารางเมตรค่ะ
280 ตารางเมตรราคาที่ 3.95 ล้านเดี๋ยวพาพี่ไปชมบริเวณรอบๆบ้านหน่อยนะว่าบ้านหลังเนี้ยลักษณะบ้านอะไรตกแต่งยังไงเนาะถึงได้สวยขนาดนี้ตามมาเลยครับผมตามมาเลย
3.95
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านใช่ไหมจ๊ะบริเวณหน้าบ้านตรงนี้เป็น
ค่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมสี่เหลี่ยมใช่ไหมเป็นลักษณะแบบบางคนก็เรียกหกเหลี่ยมนะจริงๆมันก็คือแค่สี่เหลี่ยมนะแต่ว่ามันมีส่วนในการลบมุมใช่ไหมเป็นส่วนเบ้าตรงนี้ปกติอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
แต่มีการลบมุมตรงนี้ไปตรงนี้คืออะไร
อันนี้มีเหลี่ยม ตัวนี้เป็นหินทรายค่ะ
หินทรายใช่ไหมตกแต่งหินทราย
ค่ะ ตกแต่งค่ะ
ไอสีมันมีหลายสีไหม
มีหลายสีค่ะ อันนี้คือเราให้ลูกค้าเลือกได้ตามความชอบเลย
เหมือนทาเคลือบไปใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เราลงหินร้อยเคลือบไปอีกทีนึง
อ๋อเคลือบเพื่อป้องกันเชื้อราใช่ไหมแล้วก็ให้ความเงางามอยู่ตลอดเวลานะครับหินทรายตกแต่งแล้วก็ข้างบนนี่
ใช่ค่ะ
ม่านบังแดดมีร้านตกแต่งของม่านบังแดดที่เป็นระแนงนะโคมไฟตัวเนี้ยที่ติดหัวเสาเนี่ยลูกค้าเลือกเองเหรอ
ละแนง เลือกเองค่ะ
อ๋อลูกค้าจัดซื้อมาเองได้ใช่ไหม
สามารถ ลูกค้าสามารถจัดซื้อได้ แล้วก็อันนี้คือลูกค้าเลือกกับทางโฮมโปร
อ๋อไปเลือกที่โฮมโปรแล้วก็ไปเลือกมาแล้วก็ทำนำมาให้ช่างเราเป็นคนติดตั้งใช่ไหม
ใช่
อันนี้อลูหรือเปล่าจ๊ะตรงนี้หน้าต่างตรงนี้
อันนี้ไม่ใช่อลูค่ะ
เอาแล้วเป็นอะไรจ๊ะตัวนี้
อันนี้จะเป็นไวนิล
อ๋อตรงนี้หน้าต่างเป็นไวนิลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันดูแข็งแรงมากเลยนะมันดูขาวมันดูสะอาดแล้วมันดูยิ่งใหญ่มากแล้วระบบล็อกก็ ดีมากเลยนะล็อก ดูดิ อ๋อติดตั้งมุ้งลวดมาเรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสวยสวยสวยบานนี้ลักษณะก็จะเป็นข้างบนก็จะเป็นลักษณะของบานทึบนะแล้วก็เป็นบานฟิตนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสไลด์ก็ความสูงก็น่าจะอยู่ประมาณสักเมตรเท่าไหร่นะเมตร50ได้เนาะความสูงหมายถึงตัวบานนะครับน่าจะอยู่ประมาณเมตร50แต่โดยรวมได้อยู่ประมาณเมตร80นะครับตรงนี้เป็น เป็นลักษณะของไม้
ไม้ฝาค่ะตกแต่ง
ฝาใช่ไหม อ๋อไม้ฝาตกแต่งคือสีตรงนี้ก็ลูกค้าก็เลือกเอง
ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ
อ๋อลูกค้าสามารถเลือกได้ใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็เป็นในส่วนของบริเวณข้างบ้านนะครับข้างบ้านก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
บ้านหลังนี้ก็เหมือนเดิมนะครับของบ้านรักก็คือจะมีการตกแต่งในส่วนของรอบบ้านทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างด้านหลังใช่ไหมทุกด้านสามารถโชว์ได้หมด
ใช่
ด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของ
ไม้ฝา
ไม้ฝานะไม้ฝานะครับงานตกแต่งนะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะของกระจก เขาเรียกว่าบานเปิดใช่ไหมบานกระทุ้งเนาะ อันเนี้ยเอาไว้ทำอะไร
ตกแต่ง
โดยลักษณะหลังนี้จะมีสองชุดนะ ระหว่าง2ชุดเนี่ยตรงกลางก็จะมีในส่วนของเหล็กตัวสระอาเขาเรียกว่าเหล็กตกแต่งอีก เซตหนึ่งนะครับทำให้มันดู นะ
มันดูยิ่งใหญ่ค่ะ
มี ดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมไม่ใส่ได้ไหม
<laughs> ไม่ใส่ก็ได้เพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวบ้านแต่คือเพื่อความสวยงาม
ตรงนี้เป็นในส่วนของบริเวณหลังบ้านนะครับก็
ค่ะ
มีห้องอะไร
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ แน่นอนนะจะจำง่ายที่สุดก็คือห้องน้ำนะครับนี่ดีไซน์สวยมากเลยนะอันนี้เป็นลักษณะของโถงบันไดใช่ไหม
จะมี ใช่ค่ะ
ตัวนี้พี่รู้เลยว่าเป็นโถงบันไดแน่นอนแต่ว่างานตกแต่งด้วยกระจกอ่ะก็จะมีตัวเส้นของไวนิลนะครับเป็นตัวคาดตกแต่งไม่ให้มันดู เป็นลักษณะของกระจกเพียวๆจนเกินไปเนาะและลักษณะตัวข้างล่างนี้ก็จะมีหิน
หินทราย
อันนี้อะไรจ๊ะอันนี้
ห้องเก็บของค่ะ
เก็บของจริงไหมเก็บของจริงไหม
ห้องเก็บของเก็บได้
โอ้โหปูกระเบื้องด้วยห้องเก็บของก็ปูกระเบื้องนะครับอันนี้คืออะไร
ห้องน้ำอันนี้คือ พัดลมดูดอากาศ
อ๋ออันนี้ พี่เพิ่งเคยเห็นนะคือเป็นลักษณะของ ตัวปล่องของตัวดูดอากาศจากห้องน้ำปกติมันก็จะเป็น เห็นเป็นตัวพัดลมเลยใช่ไหมที่มันเปิดออกมาแต่ตรงนี้มีลักษณะของฝาครอบน่าจะเป็นพวกกันแมลงนะครับก็เก๋ดีนะครับก็เก๋ดีตัวนี้นะฮะในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีหน้าต่างฟิตสองข้างนะครับตรงกลางก็จะเป็นลักษณะของบานเปิดสไลด์นะครับอันนี้มีส่วนของประตูห้องครัวใช่ไหมที่ออกมาในส่วนของหลังบ้านแต่ตรงนี้เนื่องจากบ้านยกสูง
ตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัว ค่ะ
ก็ต้องมีบันไดอยู่3ขั้นนะครับเอาไว้เดินให้จะได้สะดวกเวลาลงหลังบ้านนะแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูจากข้างในแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดออกมาเนาะด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ข้างบนจะมีราวนะข้างบนก็จะมีราวแล้วก็งานตกแต่งชั้น2ก็จะมีไม้ฝาอัน นี้ไม่ได้เห็นนานละบล็อกแก้วใช่ไหม
บล็อกแก้วค่ะ
บล็อกแก้วนะครับตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นนานแล้วนะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นกระจกเนาะแต่ตรงนี้ลักษณะของบล็อกแก้วก็ดีนะก็มันก็จะให้จุดรับแสงเข้ามาโดย ไม่อันตรายคือมีแสงเข้าได้นะครับตัวนี้เป็นบาน
บานสไลด์ไวนิลค่ะ
ไวนิล เป็นวัสดุของไวนิลซึ่งตามแบบจริงๆก็จะเป็นของอลูมิเนียม
อาลูค่ะ
แต่หลังนี้เจ้าของบ้านเปลี่ยนทั้งหมดนะครับเป็นวัสดุของไวนิลนะครับ นี่ชุดหนึ่งนะครับ พี่ถามหน่อยถ้าพี่ไม่ใส่อ่ะคืนตังค์ให้พี่ไหม
คืนค่ะ
ไม่คืนสิ <laughs> ใส่ไม่ใส่ก็ไม่คืนนะครับเพราะเป็นลักษณะของงานตกแต่งนะครับคือของพวกนี้มัน
อ๋อ
มันไม่ใส่ก็ได้มันไม่ได้มีประโยชน์คือไม่ใช่ไม่มีประโยชน์มันไม่ได้เกี่ยวกับงานโครงสร้างนะครับแต่เป็นงานตกแต่งเพื่อให้ตัวบ้านมันดูมีมิติและก็อลังการขึ้นเนาะ
มันไม่ได้มีความ
อันนี้จะเริ่มเป็นในส่วนของโรงจอดรถใช่ไหมน้องไหนอันนี้โรงจอดรถนะ
โรงจอดรถค่ะ
จริงๆก็ในตามแบบจอดรถกี่คัน
หนึ่งคันค่ะ
จอดรถ1คันแต่จริงๆอ่ะถ้ารถ1คันแล้วก็มอเตอร์ไซค์พวกจักรยานพวกมอเตอร์ไซค์ก็สามารถเข้าไปจอดได้อีกเนาะเพราะดูลักษณะน่าจะเป็นประมาณอยู่ประมาณ4เมตรกว่านะครับ4เมตร50ข้างล่างก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับงานตกแต่งก็จะมีในส่วนของไม้ฝาแล้วก็หินทราย
ใช่ค่ะ หินทรายค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเข้าไปชมในบ้านดีกว่าอ่ะพี่เปิดให้นะ เปิดมา เปิดมาแล้วนะครับผม ในส่วนของโถงตัวนี้ลักษณะจะเป็นหลุมข้างบนนะครับจะเป็นหลุมฝ้าเพดานยาวเข้าไปเลยนะในโถงตั้งแต่ทางเดินเข้ามานะครับบริเวณทางเดินเข้ามาจนในส่วนของโถงก็ในเป็นลักษณะของโถงเป็นหลุม2ชั้น
สุดนั่นเลย ใช่ค่ะ
ซ่อนไฟนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของบริเวณของงาน
ครัวค่ะ
ครัวนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับตัวนี้จะทำการ
ค่ะ
built-in ทั้งหมดนะครับ built-in ทั้งหมดเลยนะครับก็เลยยังไม่ได้ พวกทาสีอะไรเพราะตรงนี้น่าจะปลูกพวกงานกระเบื้องนะครับผมตรงนี้นะครับก็ได้เป็นในส่วนของทางเดินที่ออกไปด้านหลังใช่ไหมทางเดินที่ออกไปด้านหลังนะครับก็จะมีประตูที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับเป็นประตู ไว้เนี่ยเอา UPVC อ่ะมีระบบล็อกที่เป็นระบบของเขาควายนะเขาควายครับตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะตรงนี้ห้องอะไรจ้าตรงนี้
UPVC ค่ะ ห้องน้ำค่ะ
อ๋อเปิดเลยจ้าเปิดเลยจ้า
ที่ตะกี้ที่มีพัดลม
อ๋อเมื่อกี้ที่มีพัดลมดูดอากาศตรงนี้ก็เป็นลักษณะของห้องน้ำใช่ไหม อ่ะตรงนี้ในเป็นลักษณะของห้องน้ำใต้บันไดนะครับซึ่งมีพื้นที่อยู่นะครับดังนั้นอ่ะเราก็ทำเป็นออกแบบให้เป็นห้องน้ำ
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่อยู่บริเวณชั้นล่างในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอน ใหญ่นะประมาณ4เมตรคูณประมาณ6เมตรนู่นน่ะและในส่วนของตัวพื้นนะครับอันนี้เป็นอะไรจ๊ะน้องไหนตัวนี้
นี่เป็นกระเบื้องค่ะ
กระเบื้องลายหินอ่อนนะไฮแม็กเลยตัวนี้ ในส่วนของตัวนี้นะมันก็จะเป็นในลักษณะของน่าจะเป็นในส่วนของโซนแต่งตัวใช่ไหมโซนแต่งตัวแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะตัวนี้มี
ห้องน้ำ
ห้องน้ำใช่ไหมอ่ะเปิดห้องน้ำชมหน่อยจ้ะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับในส่วนของโซนฝั่งแห้งตัวนี้ลักษณะของก็จะมีของชักโครกนะครับก็ซิงค์นะครับพอมาอีก step หนึ่งตรงนี้ก็จะมี step ประมาณ5เซนนะครับโดยประมาณนะครับส่วนโซนตรงนี้เขาเรียกว่าโซนเปียกซึ่งตรงนี้ไว้ใช้สำหรับอาบน้ำนะครับห้องนี้ก็จะมีในส่วนของช่องนะครับซึ่งเอาไว้วางพวก สบู่แชมพูบันไดตรงนี้นะเป็นงานอันนี้ไม้อะไรจ๊ะเนี่ย
ไม่มันไม่ใช่ไม้จริง
อันนี้ไม่ใช่ไม้จริงเหรอจ๊ะ แต่ดูเหมือนเป็นไม้จริงเลยนะตรงนี้นะ อ๋อตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าไม้เทียมใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของราวบันได ซึ่งจะเป็นราวเหล็ก ราวเหล็กนะครับพอเดินขึ้นบันไดมาก็จะเป็นในส่วนของโถง
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมโถง สำหรับตรงนี้โถงก็อยู่อันนี้ น่าจะเป็นในส่วนของห้องพระ นะครับ อันนี้ผมดูแล้วลักษณะก็จะเป็นในส่วนของห้องพระนะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของหน้าบ้าน แล้วก็มีกระจกไว้นะครับ ตรงนี้ครับให้อากาศเข้านะครับ อันนี้ผมคิดเลยคิดว่าเป็นในส่วนของโซนห้องพระนะครับพอเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ ในส่วนบริเวณตรงนี้ทั้งหมดก็จะเป็นในส่วนของโถงโล่ง ตรงนี้น่าจะจัดพวกโซฟาเหมือนกับเป็นห้องพักผ่อนนะครับ พักผ่อนชั้นสองได้นะน้องหน่อยนะอ่ะตรงนี้น้องหน่อยเปิดในที่ตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ signature เลย ตรงนี้ในส่วนของโถงที่เมื่อกี้ที่เรามองจากด้านหน้าเข้ามา ตรงนี้เป็นในส่วนของเหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมที่เป็นลบมุมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการดีไซน์ มีเหลี่ยม มีโค้ง มีเว้านะครับ แล้วก็ติดหน้าต่าง คือตรงนี้ในงานสถาปัตย์ก็ออกแบบได้ ผมว่าลงตัวนะ ลงตัวนะครับในงานตกแต่งแล้วตอนนี้ฝ้าเพดานก็ทำหลุมคล้ายๆว่าเตรียมการบิ้วไว้ก่อน
ค่ะ อันนี้จะ
ตรงนี้เป็นลักษณะของห้องนอนที่2เนาะ ห้องนอนตรงนี้จะมีลักษณะของห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ข้างบนก็จะตกแต่งด้วยฝ้าหลุมฝ้าซ่อนม่านแล้วก็ตกแต่งด้วย ดาวไลท์สี่มุมและตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของพัดลม น้องหน่อยพาไปชมห้องน้ำหน่อย โอ้โหหรูมาก ห้องนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ มันเป็นห้องน้ำที่มันหรูนะ มันหรูแล้วมันคลาสสิกมากด้วยกระเบื้อง อันนี้บอกเลยครับ ยังไม่เห็นห้องน้ำแบบไหนที่ออกแบบเคาน์เตอร์ซิงค์เป็นลักษณะนี้นะ คือจะมี1ชั้น2ชั้น แล้วก็3ชั้นนะครับ ซึ่ง อันนี้ต้องยกเครดิตให้เจ้าของบ้านด้วยนะ เพราะเจ้าของบ้านร่วมออกแบบที่ไหนจะต้องไหน
ร่วมออกแบบกับทางโฮมโปร
แล้วมาในส่วนของที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับโซนนี้นะน้องหน่อยพี่จะชอบมากเลยพี่เป็นคนชอบนอนอาบน้ำนะครับ พี่ไม่ชอบยืนพี่ปวดขานะครับ
อ่างนะคะ
ในส่วนของตัวนี้ แต่ถ้าไม่ชอบในลักษณะของอ่างก็จะเป็นลักษณะของยืนอาบได้ยังน้องหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ติดตั้งเป็น rain shower
ค่ะ
อันนี้วางอะไรน้องหน่อย
วางสบู่แชมพูได้หมดเลยค่ะ
ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นระเบียงประมาณเมตร 20นะก็กว้างก็คืออยู่ประมาณ4เมตรนะครับสำหรับ มีราวบันไดกั้นนะครับเพื่อกันอุบัติเหตุนะครับ ในการตกก็คือเป็นราวเหล็กเนาะน้องหน่อยเนาะโอ้โหผู้ชม <laughs> ทีแรกก็นึกว่าจะมีแค่นี้นะมันไปถึงตรงนี้เลยนะโอ้มันมาถึงตรงนี้เลยนะแล้วด้านหลังก็มีงานตกแต่งมีบัวมีอะไรอีกนะอันนี้มี ก๊อกเอาไว้ล้างทำความสะอาดด้วยโอ้นี่ออกแบบอันนี้ออกแบบเตรียมไว้เลยนะครับสำหรับเจ้าของบ้านเวลามีสิ่งสกปรกเนาะมานอนอาบแดดอยู่หลังบ้านก็น่าจะเพลินนะครับสำหรับบริเวณตรงนี้นะครับ ประมาณ8 เมตรเลยนะครับ จากตรงนู้นถึงตรงนี้นะครับ ทำอะไรได้หลายอย่างนะ ตรงนี้ก็ลักษณะมันคล้ายๆกับห้องตรงนู้นเนาะแต่ว่าจะมีในส่วนของบริเวณ ห้องนอนและมีในบริเวณในส่วนของห้องแต่งตัว ซึ่งตรงนี้ก็คือแน่นอนครับ built-in แน่นอนนะครับ ในส่วนของตู้เสื้อผ้าแล้วก็ชั้นวางต่างๆใช่ไหม อ่ะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงนะครับ โอ้สวยมากไวนิลนะครับ ตัวนี้ซ้ายขวาเป็นห้องนอนกราบซ้ายกราบขวาของตัวบ้านนะครับ ซึ่งจะมีระเบียงนะครับ ระเบียงทั้งสองห้องเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงแล้วมีราวกันตกซึ่งเป็นเหล็กดำนะครับ แล้วปูพื้นด้วยกระเบื้อง หยาบๆหน่อยเนาะเพราะว่ากันลื่นนะข้างนอกนี้อาจจะโดนฝนได้นะครับ อาจมีละอองของน้ำได้ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ อันนี้อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เหมือนขั้นบันได แต่ตรงนี้ลักษณะมี step หลุมมีธรณีคือซึ่งตรงนี้จะเป็นในส่วนลักษณะของผนังซึ่งหลังชักโครกนะครับ ก็จะแต่งที่วางของซึ่งเป็นกระจกนะครับกระเบื้องก็จะเป็นคล้ายๆตัวตารางสี่เหลี่ยมสีดำๆนะครับ ในส่วนของโซนเปียกออกแบบซึ่งเป็นลักษณะหลุมเหมือนเดิมนะครับ มีหลุมออกแบบไม่เหมือนกันสักห้องเลย
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ผมนุ Banrak
อ่าหน่อยบ้านรักอุดร
หน่อย Banrak สุดสวยนะครับ ก็ขอลาแฟนเพจไปก่อนนะครับ